มหาสุวราชชาดกชาดกว่าด้วยความพอเพียง เรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระโคตมพุทธเจ้าคือสมัย ที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆเพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์เรียกเรื่องในอดีตของพระองค์นี้ว่าชาดกชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทานบางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก
เหตุอันเกิดในพุทธกาลผ่านมานั้นมีมากมายนักที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระผู้มีพระภาคเจ้าปรากฏการณ์หนึ่งที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกก็คือแบบอย่างความมัธยัสถ์ดำรงตนอย่างพอเพียงไม่ละโมบฟุ้งเฟ้อเกินจำเป็นภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาครั้งนั้นต่างยึดถือเอาจริยาวัตรสมถะ พอใจในสิ่งที่ตนเองมีของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเป็นเนติแบบฉบับโดยทั่วกันพระสุปฏิปันโนอันประพฤติดีจึงมีอยู่ทั่วไปทั้งชมพูทวีปตัวอย่างที่ประจักษ์ชัดก็ยังพบเห็นในพระเชตวันมหาวิหารพระอารามที่ประทับจำพรรษานานที่สุดนี้ สงฆ์สาวกทุกรูปจะดำรงตนตามมีตามได้แค่เพียงพอต่อความจำเป็นออกภิกขาจารได้ภัตตาหารเช่นไรมาก็ฉันตามนั้นมิได้ยึดเป็นเรื่องสำคัญให้จิตใจรุ่มร้อน
อืมฉันเท่านี้ก็เพียงพอแล้วฉันแล้วก็จะได้ปฏิบัติธรรมต่อ
ทั้งภิกษุที่บวชเรียนพรรษามากและภิกษุที่บวชใหม่ในพุทธสมัยนั้นไม่ได้ต่างกันในวัดปฏิบัติอันถือความพอเพียงเป็นหลักสมณวัตรพระเกียรติคุณพระแห่งสมเด็จพระศาสดาก็ยิ่งกำจรกำจายให้เป็นที่พึ่งพาทั้งเทวดาและมหาชนมากยิ่งขึ้นเกินขนานับ
ฉันแต่พอดีเราต้องอยู่อย่างพอเพียงอย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติไว้
เมื่อมีภิกษุปฏิบัติจิตเข้าฌานชั้นสูงได้บรรลุสัจธรรมสู่อรหัตผลสู่อรหันต์มากมายหลายองค์ขึ้นสาธุชนทั้งหลายยิ่งสรรเสริญปฏิปทาอันสมถะพอเพียงที่พระพุทธองค์ทรงกระทำเป็นแบบฉบับไว้
สมาธิ สมาธิ พุทโธ พุทโธ หากเราปฏิบัติธรรมตามอย่างองค์พระศาสดาสักวันเราก็คงบรรลุธรรมได้ในที่สุด
ในธรรมสภาคราวหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประรภธรรมข้อพอเพียงนี้ว่าสามารถช่วยให้ชีวิตมีสุขตามอัตภาพได้จริงแท้พระองค์ทรงยกอดีตชาติของพญานกแขกเต้าที่พอใจในต้นมะเดื่อของตนขึ้นเทศนาเป็นมหาสุวราชชาดกอธิบายความสำคัญแห่งวิถีชีวิตพอเพียงดังนี้ อดีตการครั้งกระโน้นไกลออกมาจากฝั่งแม่น้ำคงคาคือป่าใหญ่อันอุดมด้วยพลาผลมากมายยามต้นสันพันพฤกษาจะแตกพุ่มอุ้มน้ำเขียวขจีทั้งผืนป่าเป็นที่ชุมนุมของสกุณาธิชาชาติให้พากันยังชีพด้วยดอกและผลจากต้นไม้นั้นๆตามธรรมชาติของตนที่ชายป่าผืนใหญ่นี้ยังมีดงมะเดื่อยืนต้นอยู่หมู่หนึ่ง หลังการแตกช่อรับฤดูฝนมะเดื่อก็ออกผลแล้วค่อยทยอยสุกจนแดงเต็มกิ่ง อันผลมะเดื่อนี้คืออาหารสำคัญของนกแขกเต้าทุกปีเมื่อปลายฝนยาวนานจนถึงฤดูร้อนผลมะเดื่อจากลูกอ่อนจะเปลี่ยนขนาดและสีสันทยอยสุกพะร้อมกันทุกต้นถึงเวลานี้จะมีพญานกแขกเต้านำพาฝูงอันเป็นบริวารมาอาศัยต้นมะเดื่อเพื่อจิกกินผลดำรงชีวิตและตอบแทนมะเดื่อทุกต้นให้ขยายพันธุ์ออกไปด้วยการขับถ่ายเมล็ดลงทั่วป่าต่างพึ่งพาเกื้อกูลดุจครอบครัวเดียวกัน
อุ้ยผลมะเดื่อสุกแดงน่ากินเหลือเกิน เห็นแล้วน้ำลายไหล ขอบคุณต้นมะเดื่อมากนะที่ออกผลมาให้ทานเราจะตอบแทนด้วยการขยายพันธุ์ให้เอง
ในปีหนึ่งเกิดเหตุอาเพศจากโลกร้อนความแล้งเริ่มระอุคลุมป่าใหญ่จำนวนนกแขกเต้าก็อพยพหนีภัยทิ้งฝูงไปมากมายที่เหลือก็มีจำนวนน้อยเริ่มอัดคัดขาดแคลนผลมะเดื่อก็พากันบินตามฝูงไปอีก
โอ้ยหิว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 จนแสบท้องไปหมดแล้ว ต้นมะเดื่อไม่เหลือผลให้เรากินอีกแล้ว ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเถอะพวกเราขืนอยู่ที่นี่ต่อไปได้อดตายแห้งเหี่ยวไปพร้อมกับต้นมะเดื่อนี้แน่ๆเลย
ครั้นลมร้อนพัดผ่านมาอีกระลอกเมื่อสัญญาณแห้งแล้งกันดารปรากฏชัดอีกอีกหน ต้นมะเดื่อที่เคยเป็นหลักชัยให้ไออุ่นก็ถูกทิ้งอยู่เปลี่ยวเดียวดายสู้ลมร้อนของคิมหันตรดูโดยไม่มีนกกามาร่วมครอบครัวเหมือนที่เคยเป็น
เหงาจังเลยเรา ในที่สุดนกพวกนั้นก็ทิ้งเราไป คงเป็นเพราะเราไม่มีผลให้พวกเขากินดังเคยสินะ
เหงาเหรอจ๊ะต้นมะเดื่อท่านไม่ได้อยู่เพียงลำพังหรอกเรานี่ไงที่จะอยู่เป็นเพื่อนท่าน
โอ้ขอบใจมากพญานกแขกเต้า
ดังมีคำสรรเสริญว่ามหาบุรุษย่อมไม่ทอดทิ้งกันในยามยากมะเดื่อใกล้ตายต้นหนึ่งจึงยังมีนกแขกเต้าจับเจ้าอยู่เป็นมิตรแท้มิได้ตีจากไปไหนบุรุษน้ำใจประเสริฐนี้คือพญานกหัวหน้าฝูงนั่นเอง
แต่ท่านจะอยู่กับเราได้อย่างไรในเมื่อเราไม่มีผลให้ท่านได้กินได้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีผลเราก็กินใบแทนได้ท่านอย่าห่วงเลยนะ พญานกยังชีพด้วยผลแห้งของมะเดื่อจนหมดสิ้นก็จิกกินใบที่ยังเหลือพร้อมทั้งเร่งปรับลดความเป็นอยู่ของตนให้ทนได้ต่อทุกขพิกภัยไร้อาหารครั้งนี้เมื่อใบมะเดื่อแห้งหลุดจากขั้วไปพญานกก็ใช้กิ่งก้านและเปลือกไม้ดำรงชีพต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้โชคชะตาและไม่คิดละทิ้งต้นมะเดื่อที่มีพระคุณแต่หนหลังดังบริวารตัวอื่น
ตอนนี้ใบของเราก็หมดเสียแล้ว ท่านทิ้งเราไปหาที่อยู่อื่น ที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้เถอะ
เราจะทิ้งท่านไปไม่ได้หรอกท่านมีพระคุณกับเราไม่เป็นไรหรอกใบหมดเราก็กินกิ่งไม้เปลือกไม้ได้อร่อยไปอีกแบบ จนกระทั่งฤดูกาลอันทารุณได้ทำลายปลายกิ่งก้านและทำลายสภาพเปลือกไม่มีให้เป็นอาหารอีกต่อไป
ท่านพญานกท่านไปเสียเถิดบัดนี้เราไม่เหลืออะไรให้ท่านได้กินเป็นอาหารแล้ว หากท่านยังอยู่กับเราต่อไปก็มีแต่จะอดตาย ไม่ต้องห่วงเราหรอกชีวิต เราจะอยู่ได้นานอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เราจะไม่ไปที่ไหนทั้งนั้นเมื่อไม่มีอะไรกินเราก็จะไม่กินหากท่านต้องตายเราก็จะตายกับท่าน
ความเป็นไปอันสันโดษ มักน้อยดังนี้เป็นที่รุ่มร้อนขึ้นแก่บัลลังก์ท้าวสักกเทวราชในทันที ท้าวเพ่งทิพยเนตรแลเห็นพญานกแขกเต้าแล้วบังเกิดอยากทดสอบจิตใจให้ถึงที่สุด สุชาดาเอ๋ยจงคอยดูเถิด พญานกนี้จะถือสันโดษในความพอเพียงได้สักแค่ไหนกัน
ท่านจะลองใจนกตัวนี้ดูใช่ไหมเพคะ ด้วยฤทธาของเทวราชท้าวสักกะก็บันดาลให้ต้นมะเดื่อเฉพาะต้นที่พญานกแขกเต้าอยู่อาศัยเกิดเปลี่ยนแปรโดยพลัน
โอมด้วยอำนาจแห่งเราต้นมะเดื่อต้นนั้นจงแห้งลงลงและตายไปในที่สุด
ทันใดนั้นลำต้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วลำต้นถูกบันดาลให้แห้งกรอบและเกิดแตกร้าวเป็นช่อง เมื่อลมพัดจะมีเสียงกระโชกดังน่ากลัวทั้งยังมีเศษไม้ถูกลมพัดฟุ้งออกมาไม่หยุดหย่อน
โอ้ยโอ้ยเราจะทนไม่ไหวแล้วนะตัวเราผุกร่อน จนจะยืนแทบไม่ไหวแล้วลำต้นเราก็แตกเป็นโพรงไปเถอะเจ้านกทิ้งเราไปเถอะ
ลำต้นมะเดื่อขยายช่องแตกเป็นรูขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนน่ากลัว ไม่นะไม่ท่านต้องไม่เป็นไรนะเราจะอยู่เป็นเพื่อนท่านหากท่านต้องล้มลงเราก็จะล้มไปกับท่านเราจะอยู่กับท่านจนสิ้นชีพของเราเอง พญานกแขกเต้าก็ยังยึดมั่นคำสัญญาไม่ได้จากไปไหนคงกินผงไม้ที่ลมพัดมาจากรูแตกของลำต้นมะเดื่อ ประทังชีวิตต่อไปและแล้วมะเดื่อต้นใหญ่ก็พ่ายแพ้ต่อแรงลมเข้าในวันหนึ่งอดีตอันเคยเขียวขจีเต็มไปด้วยผลสุกไว้เลี้ยงนกกาก็เหลือแต่สภาพต่อไม้ผุๆต่อหนึ่ง บัดนี้แม้ท่านจะเหลือเพียงต่อเราก็ยังจะอยู่กับท่านเราจะไม่ทิ้งท่านไปไหน วิถีชีวิตและสัจพอเพียงดังนี้มีความมั่นคงดั่งสุเมรุมาตรท้าวสักกเทวราชก็สุดจะทนดูได้อีกท่านท้าวและชายาสุชาดาจึงจำแลงร่างเป็นหงส์ทองณบัดนั้นสองพญาหงส์ทองโผล่ร่างจากฟ้าลงมาสู่ป่าใหญ่ร่อนลงมาหาตอไม้มะเดื่อเพื่ออนุเคราะห์แก่พญานกแขกเต้ามิได้ช้า
นั่นไงน้องหญิงต้นมะเดื่อต้นนั้นแหละ
น่าสงสารพญานแขกเต้าจังเลยเพคะ แต่เพื่อไขปริศนาอยากรู้คติธรรมของพญานกผู้มักน้อยไม่ละโมบหงส์ทองก็แซงแนะนำให้ละทิ้งตอมะเดื่อไปเสีย
ท่านพยานแกกเต้าท่านจะมาเสียเวลากับตอไม้ผุผุนี้ทำไม เพียงบินข้ามป่าแล้งนี้ไปทางทิศบูรพาก็มีป่าใกล้คงคานทีที่สมบูรณ์
นั่นนะสินกแขกเต้าคอแดงเอ๋ยไฉนรอความตายอยู่กับตอไม้ไร้ประโยชน์นี้เล่าหากท่านบินไปทางโน้นท่านก็จะได้อยู่กับเพื่อนเพื่อนท่านอีกมากมายท่านพญาหงส์ใครเป็นเพื่อนในยามทุกข์ยากผู้นั้นเป็นสัตบุรุษต้นมะเดื่อนี้เคยเลี้ยงดูเรามาก่อนดุจญาติมิตรของเราเช่นกัน เรามิต้องการรอดชีวิตอยู่เท่านั้นจึงไม่อาจละทิ้งเขาไปเพราะเหตุไร้ผลให้บริโภคดังเดิมได้มันไม่ยุติธรรมเลย คุณธรรมอันประเสริฐนี้ทำให้ท้าวศักดิ์และนางสุชาดาปรากฏร่างขึ้นแทนหงส์ทองเพื่ออนุเคราะห์พญานก
เพื่อตอบแทนจิตใจที่ดีงามนี้เราขอสรรเสริญด้วยพรข้อหนึ่งท่านจงเลือกขอเอาเถิด
บอกความประสงค์ของท่านมาเถิดเราทั้งสองจะบันดาลให้ตามที่ท่านขอ
ชีวิตเราเติบใหญ่ได้ด้วยต้นไม้นี้ท่านจงคืนความยิ่งใหญ่อุดมสมบูรณ์ด้วยใบและผลแก่ต้นไม้นี้เถิดจะได้เป็นที่พึ่งแก่เหล่าสกุณาและสัตว์อื่นต่อไป
ท้าวสักกะกล่าวสาธุการแก่สลจิตของพยานแกกเต้าแล้วทรงบันดาลให้ผืนดินชุ่มชื้นขึ้นปรากฏละอองหมอกห่อหุ้มพื้นเป็นปริมณฑลเกิดไม้ยืนต้นเหยียดสูงแตกกิ่งออกใบเขียวสะพรั่งในบัดดลนั้น
เราฟื้นแล้วเราได้ชีวิตใหม่อีกครั้งแล้วขอบคุณมากท่านพญานกแขกเต้า
จากป่าที่เคยแห้งแล้งก็กลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ดุจอยู่ในฤดูพรรษา
สาธุ ขอท่านผู้เป็นใหญ่ในหมู่เทพ พร้อมเหล่าเทพทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสุขเหมือนดั่งข้าพระองค์เป็นสุข ที่เห็นต้นมะเดื่อยืนต้นผลิผลได้ในวันนี้เถิด
เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาติกอจบแล้วทรงย้ำให้เห็นถึงประโยชน์ของการถือสันโดษไม่โลภเกินจำเป็น ทรงประกาศอริยสัจสี่เป็นอเนกปริยาย
ในพุทธกาลสมัยพญานแขกเต้าเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า แนวคิดจากเรื่องพญานกแขกเต้าในชาติก่อนที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มีดังนี้ หนึ่ง ความพอเพียงและการไม่ละโมบ การดำรงชีวิตด้วยความพอเพียงและไม่โลภมาก เป็นวิธีที่นำไปสู่ความสงบสุขและความพอใจในชีวิต การมีสติและพอใจในสิ่งที่ตนเองมีจะช่วยลดความทุกข์และความกังวล ทำให้ชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นคง สอง ความกตัญญูรู้คุณ พยานแขกเต้าถือสันโดษและยังคงอยู่กับต้นมะเดื่อ แม้ในยามที่ต้นมะเดื่อนั้นไม่สามารถให้ผลได้แล้ว การแสดงความกตัญญูต่อผู้ที่เคยมีพระคุณเป็นการย้ำเตือนถึงความสำคัญของการตอบแทนคุณและไม่ทอดทิ้งกันในยามยาก สาม ความมุ่งมั่นและอดทน พยานแขกเต้ารับมือกับความลำบาก โดยไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ในช่วงเวลาที่มีความยากลำบากการมีความมุ่งมั่นและอดทนในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ ดูนิทานจบแล้วขอให้มีความสุขมากๆ และได้แรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับ หวังว่าจะได้พบกับประสบการณ์ที่ดีต่อไปในการดูนิทานครั้งต่อๆไปด้วยนะ